ถ่ายตอนยิงไม่ทันนะคะ
ไกลยี่สิบยี่สิบเมตรยี่สิบกว่าเมตร แต่ไม่รู้ว่าโดนไหม
โดนเหรอ
โดนนี่โดนนี่ปลา
เอ้า โอ้ ปลาช่อน ปลาช่อน เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูดูฝีมือครับโอ้โหดูโอ้ย
ไกลไหม
เห็นแต่มันขาวๆเล็กๆอยู่ใต้น้ำเลย
ไกลมาก
ใต้หญ้านู่นน่ะ
เอา
เฮ้ยโดนเฉยเว้ย
โอ้ยปลาช่อนนั่นน่ะนะ
โอ้
ตัวเท่าโป้
เห็นไหม แม่นนะป่ะซื้อเลยครับปืนปืนตัวนี้รุ่นรุ่นนี้กำลังจะวางตลาดเร็วๆนี้ครับ
โอ้ย
ซื้อเลยเนี่ยดูดูดู เนี่ยไอ้บัวไอ้ ไอ้
พอดีไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอนะคะพอดี
สายพีใส่รอกอยู่อ่ะ
กำลังใส่
ใส่รอกอ่ะ
สายพี อี ใน
ดูครับ
ท่ออยู่
เนี่ยดูผลงาน เลยไม่ได้ช็อตช็อตยิงนู้นปลาอยู่นู่นนู่นนู่นเขียวนู่น
ไม่ได้ช็อต
อ้าวโดนไป ก็ปลาตัวนี้เห็นมันเห็นมันเห็นมันลอยน้ำมาอยู่อยู่ใต้น้ำขาวขาวขาวไหมเอ๊ะมันปลาหรือเปล่านะที่บอกว่ามันปลาใช่ปลาไหม พอมาหยุดเงี้ย หยุดใต้น้ำนะก็เลยยิง ยิงกะ เอ่อลอดพื้นประมาณคืบหนึ่งอะ ถูกเฉยเลย
โอ้โหตัวเล็กๆยังอุตส่าห์มองเห็นอีก
เนี่ย เนี่ยนอนนี่นี่ถ้าถอดแว่นนะมองไม่เห็นปลานะครับนี่แว่นแว่นออโต้นะครับแว่นตัวนี้แว่น แว่นออโต้เนี่ยมีวางจำหน่ายนะครับราคาราคาเบาๆ ถ้ามองไม่มองมองไม่เห็นนะแต่แต่แต่ใส่แว่นตัวนี้มองเห็นเชื่อผมสิอ่ะ ผมส่งจะหมดแล้วนี่สั่งไปอีกแล้ว รอแป๊บนะครับสั่งไปอีก ดูเอ้า เฮ้ยหลุดเลย
เอ้า มาไหนอ่ะ
ปลาหลุดแถวนี้
นู่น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 
เห็นไหม
นอนอยู่ข้างล่างนู่น
ลงไปเอาดิ
เอาเอา ตายแล้ว
ดูดู วิ่งเลย ปลาหลุดนะครับ ดูว่ายิงยิงยี่ยี่สิบกว่าเมตร ปลาตัวเล็กนิดเดียว ดู สะพานไม่ใช่ไม่สูงนะครับสูงนะครับสะพานนี่สูงอยู่ นู่นโบลงลงไปแล้ว โอ้ย ถูกเฉยเลย อื หลุดได้ไงวะ หลุดเฉยเลยช่วงยกมา มันไปก็สองสีครับ เนี่ย ปลา ยิงช่วงช่วงยิงเนี่ยมันมันมันไปขนาดนี้เลยเนี่ย สีม่วงเลย เห็นยัง นู่น <laughs> ได้ตัวอีกแล้วครับ ไซป่นไซป่นอ่าได้ครับผมครับ ชม ภาพวิดีโอแล้ว ดูมาชมภาพนิ่งเลยครับ